สวัสดีครับ ผมช่างเอกพูนลาภมือถือนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนตัวแบตเตอรี่นะครับ AirPods Pro Gen สอง นะครับ ซึ่งเป็นตัวแบตเตอรี่กลมๆนะครับ เล็กๆจะแตกต่างจากตัว AirPods Gen หนึ่ง นะครับ Gen สอง นะครับ ที่เป็นแบบแบบแท่งๆนะครับ ตอนนี้แบตก็จะอยู่ หูฟังเลยนะครับ อยู่ชุดด้านหูฟังวิธีแกะนะครับ ก็ต้องใช้ตัว มีดคมๆนะครับ เพื่อเฉือนให้ตัวพลาสติกมันแยก แล้วก็ ใช้ผมก็จะใช้เล็บนะครับ พยายามจิกเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันมีรอยน้อยที่สุดนะครับ พอจิกเข้าไปเสร็จแล้วก็จะเห็นสายแพรก็ปลดสายแพรออก พอปลดสายแพรออกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการเก็บกราวนะครับ เก็บกราวให้มันสะอาดนะครับ เพื่อเวลาเราประกอบมันก็จะได้สนิทสนิทนะครับ เนี่ยตัวแบตก็จะเป็นตัวกลมเลยนะครับ ทีนี้ก็บัตรกรีแบตออกนะครับ ด้วยลวดซับนะครับ แล้วก็เติมตะกั่วเติมฟลักเข้าไปนะครับ เราก็จะซับตะกั่วออกมาได้นะครับ พอซับออกมาได้มันก็จะแกะง่ายๆนะครับ แกะไม่ยากนะครับ อันนี้เป็นสายแพรแบตนะครับ ค่อยๆแงะค่อยๆแกะนะครับ เขาก็ติดกาวด้วยนะครับ ก็จะมีกาวด้วย ก็ระวังด้วยนะครับสำหรับใครที่เพิ่งหัดแกะ ถ้าแพรชุดนี้ขาดนะครับ มันก็จะทำให้ลำโพงไม่ดังนะครับ แล้วก็ ก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยงนะครับ ไฟเลี้ยงต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็จะมีพวกเซ็นเซอร์พวกอะไรด้วย ต้องระวังด้วยนะครับ อยู่ข้างๆ ถ้าไปทำแพรขาดเซ็นเซอร์อาจจะไม่ทำงาน แล้วก็ตัวหูฟังเราก็อาจจะใช้งานไม่ได้ อาจจะไม่ connect อาจจะกดสัมผัสแบบรับไม่ได้อะไรพวกนี้นะครับ เวลาทำผมก็ทำแบบระวังมากนะครับ ค่อยๆทำค่อยๆแซะนะครับ ซึ่งความเสี่ยงมีมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ ก็พยายามเก็บกาวออกให้เยอะนะครับ เพราะว่าเวลาวางแบตเข้าไปมันก็จะสนิทนะครับ นะครับ แบตก็จะเป็นก้อนแบบนี้นะครับ แบตก็จะมีฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ถ้าสั่งมาผิดก็ใช้ไม่ได้นะครับ ก่อนที่จะวางแบตเข้าไป ผมก็วัดไฟดูก่อนว่าไฟ แบตเตอรี่มีไหมครับ ต้องมีประมาณ สามจุดเจ็ด ถึง สี่ โวลต์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้ามีเราก็ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปให้มันตรงนะครับ เห็นไหมครับ ก็บัดกรีเติมตะกั่วใส่ตะกั่วเหลวเข้าไปแล้วก็ประกอบเทสนะครับ ใส่สายแพรสายแพรก็ทำความสะอาดหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีคราบกาวนะครับ ตรงหน้าสัมผัสนะครับ เวลาใส่เข้าไปเดี๋ยวมันจะไม่ทำงานนะครับ ผมก็ขัดขัดถูถูขูดขูดหน่อยแล้วก็ ใส่เข้าไปแล้วก็ประกอบนะครับ ประกอบเทส ชาร์จดูก่อนว่าชาร์จเข้าไหมอ่าโอเค ไฟสีส้มก็แสดงว่าสถานะกำลังชาร์จนะครับ อ่าตัวที่สองมานะครับ ตัวที่สองก็ทำเหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมก็ อ่า ใช้ตัวมีดอ่าคมๆหน่อยนะครับ ใช้ตัวมีดคมๆหน่อยแซะเป็นร่องแล้วก็พอให้เล็บเราเข้าไปได้นะครับ หรือว่าพอเราง้างออกมาได้มันก็จะง่ายนะครับ มันก็จะไม่เป็นรอยนะครับ ทีนี้ก็มา ถอดแพรนะครับ ตัวแพรตัวนี้นะครับ มันก็จะมีกาวเทบล็อกไว้นะครับ โดยที่เราจะแกะค่อนข้างยากอันนี้ผมก็ต้องมาค่อยๆเก็บกาวค่อยๆแซะตามร่องตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะถอดแพรออกมานะครับ ไม่งั้นแพรแพรมันก็จะติดหนึบอยู่แบบนั้นเลยนะครับ ถ้าดึงเดี๋ยวดึงแรงเดี๋ยวขาดนะครับ ต้องให้เขาออกมา จากจากช็อกเก็ตโดยง่ายนะครับ อย่าไปฝืนนะครับ ไม่งั้นแพรขาดก็ งานงอกอีกนะครับ ก็ต้องได้ต่อลายต่อแพรซ่อมแพรอีกเสียเวลาอีกนะครับ อันนี้ผมค่อยๆขัดนะครับ ขูดกาวออกนะครับ มันเป็นกาว ที่มี ที่เป็นคล้ายๆพวกอีบ็อกซี่นะครับ เขาก็เทบล็อกไว้เวลาตกกระแทกอะไรพวกนี้มันจะก็จะไม่หลุดง่ายอะไรประมาณนี้นะครับ แต่เหนียวมากนะครับ ใช้เวลาในการถอดแพรนี่ค่อนข้างนานเหมือนกันนะครับ ข้างนี้ พอถอดเสร็จนะครับ ผมก็จะมาขูดหน้าสัมผัสนะครับ เพราะว่ากาวมันไป เกาะเต็มเลยนะครับ เห็นไหมครับ ก็มา เก็บกาวนะครับ รอบๆที่ขั้วแบตเหมือนเดิมนะครับ รอบๆตัวฝั่งที่เป็นหัวลำโพงนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ เห็นไหมครับ แบตเตอรี่ก็จะเป็นก้อนกลมๆนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ แบตเตอรี่ก็จะมีทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ใส่สลับกันไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าใส่สลับกันมันจะขาไม่ตรงนะครับ มันก็จะมีล็อกของเขาอยู่นะครับ ดังนั้นก็ ถ้ามันเสื่อมเฉพาะข้างเราก็สามารถเปลี่ยนข้างใดข้างหนึ่งได้ ไม่ต้องเปลี่ยนทั้งสองข้างก็ได้นะครับ แล้วเวลาสั่งนะครับ ผมก็สั่งอะไรเป็นข้างเป็นข้างไปนะครับ เห็นไหมครับ ผมก็ซับตะกั่วออกนะครับ ซับตะกั่วออก แล้วก็ค่อยๆแซะนะครับ ซับจนตะกั่วไม่มีนะครับ เราก็จะสามารถใช้ตัวแหนบนะครับ ค่อยๆเขี่ย ค่อยๆสะกิดขึ้นมาได้นะครับ มันก็จะออกง่ายนะครับ จะทำให้แพรไม่ขาดนะครับ เห็นไหมครับ แบตก็ออกมาแล้วนะครับ พอแบตออกมานะครับ ผมก็จะเอาตัวสติกเกอร์เมื่อกี้แปะคืนนะครับ กลัวเวลา ประกอบแบตเข้าไปเดี๋ยวมันช็อตนะครับ เพราะว่าตัวลำโพงมันก็เป็นเหล็กอยู่แล้วนะครับ ด้านในมันจะเป็นลำโพง ผมก็อ่ะ save ไว้หน่อยก็คือลอกสติกเกอร์ไปแปะไว้เหมือนเดิมนะครับ นะครับ ตัวลักษณะแบตก็เหมือนเหมือนกับ ข้างที่แล้วที่ทำไปนะครับก็วางเข้าไปลงล็อกพอดีแล้วก็เติมตะกั่วเหลวแล้วก็บัดกรีเข้าไปนะครับ พอบัดกรีเข้าไปให้ตะกั่วมันอยู่แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ตะกั่วละลายแล้วทำความสะอาดแล้วก็ใส่ตัวช็อกเก็ตแพรเข้าไปแล้วก็เข้าไปชาร์จนะครับ พอไปชาร์จอลองดูไฟกระพริบเสร็จอ่ะโอเคน่าจะชาร์จเข้านะครับ พอชาร์จเข้าแล้วนะครับ เราก็ไปลองไมค์ลองลำโพงลองเซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ ว่าดังหรือไม่ดังใช้งานได้ปกติไหมนะครับ อันนี้ผมก็ test แล้วนะครับ มันดังนะครับ พอมันดังผมก็มาใส่กาวนะครับ มามาใส่กาว ซึ่งเป็นกาวที่ เทไว้แล้วก็เอาปลายคัตเตอร์แหลมๆนะครับ ค่อยๆแต้มกาวมาแปะมาแปะมาแปะนะครับ มันจะได้ไม่เลอะแล้วก็มันก็จะ ใช้กาวที่แบบไม่ไม่ไม่เยอะเกินนะครับ เวลาเราแกะเพื่อซ่อมในรอบต่อไปมันก็จะทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ ฝากคลิปด้วยนะครับ สวัสดีครับผม และจะมีคลิปเต็มนะครับใน YouTube อีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามนะครับ สวัสดีครับ